ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ RevForge ช่องที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดละเอียดและน่าตื่นเต้นที่สุดจากโลกยานยนต์ หากคุณคือคนรักรถรถกระบะและ เอส ยู วี ที่นี่คือที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งใน เอส ยู วี ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดของปี นั่นคือ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โตโยต้าได้สร้างชื่อเสียงแข็งแกร่งมาอย่างต่อเนื่องกับ ฟอร์จูนเนอร์ และเจเนอเรชันใหม่นี้ก็ยกระดับไปอีกขั้น ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกตั้งแต่ดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีไปจนถึงระบบความปลอดภัย เพื่อให้คุณเห็นภาพครบถ้วนว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษบ้าง อยู่กับเราจนจบเพราะคุณไม่อยากพลาดการเปลี่ยนแปลงที่โตโยต้านำมาใส่ไว้ใน เอส ยู วี รุ่นนี้แน่นอน มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่สะดุดตา นั่นก็คือดีไซน์ภายนอก โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ปี สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวดุดันและทันสมัยโตโยต้าสามารถพัฒนาภาษาการออกแบบให้ออกมาดูพรีเมียมมากขึ้น แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งเอาไว้ได้อย่างดี ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ดูดุดันกว่าเดิมขนาบด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เรียวยาวที่เชื่อมไปถึงซุ้มล้อ เส้นไฟวิ่งกลางวันหรือ Daytime Running Light เพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืนกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรง มีช่องดักลมและเส้นสายที่เฉียบคม เน้นทั้งความสวยงามและอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวรถเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีมิติ เน้นความบึกบึนล้ออลลอยใหม่ขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเติมความสปอร์ตให้กับภาพรวมส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ดีไซน์โอบรอบตัวรถให้ดูทันสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายตกแต่งด้วยแถบโครเมียมและสปอยเลอร์ใหม่ เสริมความพรีเมียมในทุกมุมมองโดยยังคงความเป็น Fortuner ไว้ครบถ้วน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความเปลี่ยนแปลงก็เห็นได้ชัดเจนไม่แพ้กัน โตโยต้าตั้งใจยกระดับให้ภายในของ Fortuner สองพันยี่สิบหก รู้สึกหรูหราและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม แผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุนุ่มพิเศษ ผสมผสานกับอลูมิเนียมและหนังพรีเมียม กลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายกราฟิกสวยคมชัดใช้งานลื่นไหลเชื่อมต่อกับระบบ Connected Services ของ Toyota ได้เต็มรูปแบบส่วนหน้าคนขับจะได้จอดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบง่ายหรือแบบแสดงข้อมูลเต็มพร้อมระบบนำทาง เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้สบายมากขึ้น มาพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะด้านหน้า หุ้มด้วยหนังพรีเมียมสีทูโทนพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มขึ้นทั้งช่วงขาและศีรษะ แถวที่ สาม ยังคงเหมาะกับเด็กหรือการเดินทางใกล้ๆแต่โตโยต้าได้ปรับกลไกพับเบาะให้ใช้งานง่ายขึ้น เมื่อพับเบาะทั้งหมดลงจะได้พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางเป็นครอบครัว นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient และระบบเสียง เจ บี แอล แบบรอบทิศทางแท่นชาร์จไร้สายและช่อง ยู เอส บี ซี หอลายจุดทั่วห้องโดยสารเพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกคนในรถ ด้านสมรรถนะ ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นก้าวกระโดดโตโยต้ามีทางเลือกเครื่องยนต์หลากหลายตามตลาดต่างๆ เริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม กำลังอยู่ราว สองร้อยยี่สิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มากขึ้นเหมาะสำหรับการลากจูงและขับลุยเส้นทางทุรกันดาร แต่ไฮไลท์สำคัญคือการมาของเครื่องยนต์ไฮบริด โดยเป็นการจับคู่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมเกือบ สามร้อย แรงม้า สมรรถนะตอบสนองดีเยี่ยมอัตราเร่งจัดจ้านขึ้น และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกว่าเดิม สำหรับบางตลาดยังคงมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตรให้เลือก ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ทำงานลื่นไหลและเกียร์ธรรมดาสำหรับบางรุ่นย่อย ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อยังคงมีให้เลือก มาพร้อมระบบ Terrain Management ขั้นสูงเกียร์โอนกำลังช่วงต่ำและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ทำให้ Fortuner รุ่นใหม่ยังคงความเป็น เอส ยู วี สายลุยอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนทางไกลขับในเมืองหรือออกผจญภัยบนเส้นทางออฟโรดก็มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าอัดแน่นระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัย Toyota Safety Sense